ความฝันของฮันนีมูนกลายเป็นฝันร้ายในพริบตาเดียว นกในป่าชายเลนร้องเจ้ยแจ้วยามเช้า กลิ่นโคลนเค็มของทะเลลอยคละคลุ้ง เมืองชายฝั่งเล็กๆเงียบสงบเกินไป นภาหญิงข้ามเพศที่สวยงามเดินเท้าเปล่าบนชายหาด ทรายอุ่นนุ่มสัมผัสฝ่าเท้าเธอ ลมทะเลพัดผมยาวปลิวไสว เธอมองไปยังขอบฟ้าไกล ใจเต้นแรงด้วยความหวังใหม่ การแต่งงานครั้งแรกของเธอเพิ่งเริ่มต้น พัดสามีหนุ่มหล่อยิ้มให้เธอ เขาดึงมือเธอเบาๆอย่างอ่อนโยน ทั้งสองเดินไปตามชายหาดยามเย็น แสงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าสีส้มแดง นภารู้สึกถึงความรักที่ล้นใจ พัดพูดถึงอนาคตร่วมกันอย่างตื่นเต้น บ้านหลังเล็กที่มีสวนดอกไม้ เด็กๆวิ่งเล่นในสนามหญ้า นภายิ้มแต่ใจเริ่มหนักอึ้ง มีบางอย่างในน้ำเสียงเขาที่แปลกไป สายตาของพัดดูเย็นชาในบางครั้ง นภาเริ่มสงสัยในรอยยิ้มนั้น คืนแรกของฮันนีมูนมาถึงแล้ว บ้านพักตากอากาศหลังเล็กดูอบอุ่น กลิ่นไม้เก่าและน้ำมันสนอยมา แสงเทียนสั่นไหวบนโต๊ะอาหาร นภาสวมชุดเดรสสีขาวบางเบา พัดยกแก้วไวน์ขึ้นดื่ม เขามองเธอด้วยสายตาลึกซึ้ง นภารู้สึกถึงความหนาวเย็นในกระดูกสันหลัง มีบางอย่างในตัวเขาที่เปลี่ยนไป เสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องนอกหน้าต่าง นภารู้สึกเหมือนถูกขังในกรง พัดพูดถึงอดีตของเขาครั้งแรก เขาเล่าเรื่องครอบครัวที่แตกสลาย พ่อที่ทิ้งเขาไปตั้งแต่เด็ก นภารู้สึกเห็นใจแต่กลัวแวบหนึ่ง น้ำเสียงของเขาดูกร้าวและขมขื่น เธอพยายามเปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็ว แต่พัดจ้องเธอด้วยสายตาเข้ม แก้วไวน์ในมือเขาสั่นเล็กน้อย นภารู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศ กลิ่นไวน์ผสมกับความกลัวของเธอ เธอขอตัวไปเข้าห้องน้ำ กระจกสะท้อนใบหน้าที่ซีดเผือด นภาสูดหายใจลึกเพื่อสงบใจ เธอบอกตัวเองว่าเป็นแค่จินตนาการ แต่เสียงฝีเท้าของพัดดังใกล้เข้ามา ประตูห้องน้ำสั่นเมื่อเขากดมือจับ นภารู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอเปิดประตูด้วยมือที่สั่นเทา พัดรออยู่ด้วยรอยยิ้มประหลาด เขาพูดว่าเราควรไปเดินเล่น นภาไม่อยากไปแต่ยอมตามเขา ถนนในหมู่บ้านเงียบสงัดยามค่ำ โคมไฟถนนส่องแสงสลัวสลัว เงาของทั้งสองยืดยาวบนพื้น นภารู้สึกเหมือนมีคนจ้องมอง เสียงใบไม้ไหวตามสายลมดังกรอบแกรบ พัดหยุดเดินกระทันหัน เขาหันมามองเธอด้วยสายตาว่างเปล่า นภารู้สึกถึงความหนาวเย็นในอากาศ เขาพูดถึงความลับที่ซ่อนไว้ เรื่องที่เขาไม่เคยบอกใคร นภารู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นไหว หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ พัดยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นน่ากลัว เขาพูดว่าเธอต้องรู้ความจริง นภารู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา กลิ่นน้ำทะเลเค็มจัดจนแสบจมูก เธอมองไปรอบตัวอย่างหวาดระแวง เงาดำเคลื่อนไหวในพุ่มไม้ไกลๆ นภารู้สึกอยากวิ่งหนีไปไกล แต่ขาของเธอหนักเหมือนติดกาว พัดจับแขนเธอแน่นจนเจ็บ เขากระซิบว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป นภารู้สึกถึงความหนาวในน้ำเสียง เธอพยายามดึงแขนออกจากเขา พัดหัวเราะเบาๆอย่างเย็นชา เสียงนั้นดังก้องในหูของเธอ นภารู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลง มีบางอย่างในตัวเขาที่น่าสะพรึงกลัว เธอมองเห็นมีดเล่มเล็กในมือเขา แสงจันทร์สะท้อนใบมีดวาวับ นภารู้สึกถึงความตายที่ใกล้เข้ามา หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียง พัดยิ้มกว้างขึ้นอย่างน่าสยดสยอง เขาพูดว่าไม่มีใครจะได้ยินเธอ นภารู้สึกถึงความสิ้นหวังที่ถาโถม แสงจันทร์ส่องสว่างบนใบหน้าของเขา นภาเห็นความบ้าคลั่งในดวงตานั้น เธอรู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ร่างกายของเธอแข็งทื่อด้วยความกลัว พัดขยับเข้ามาใกล้เธอมากขึ้น มีดในมือเขาสะท้อนแสงเย็นเยียบ นภารู้สึกถึงลมหายใจร้อนเผาของเขา กลิ่นน้ำหอมของเขาคละกับความตาย เธอปิดตาลงแน่นด้วยความหวาดกลัว เสียงคลื่นทะเลดังก้องในหูเธอ นภารู้ว่าเธออาจไม่มีโอกาสรอด แต่แล้วเสียงฝีเท้าดังมาจากไกลๆ นภาเงยหน้าขึ้นด้วยความหวัง พัดหันไปมองด้วยความตกใจ เงาดำในพุ่มไม้เคลื่อนไหวอีกครั้ง นภารู้สึกถึงโอกาสที่อาจมี เธอผลักพัดสุดแรงแล้ววิ่งหนี ถนนมืดมิดยาวไกลไม่มีที่สิ้นสุด นภารู้สึกถึงความกลัวที่ตามติด เสียงฝีเท้าของพัดดังใกล้เข้ามา เธอวิ่งต่อไปด้วยหัวใจที่สั่นไหว เมืองชายฝั่งเงียบสงบกลายเป็นนรก นภารู้ว่าเธอต้องรอดให้ได้ แต่เงามืดของพัดกำลังตามมา นภาวิ่งสุดแรงบนถนนมืดมิด กลิ่นน้ำทะเลเค็มจัดแสบจมูก เสียงฝีเท้าของพัดดังตามหลัง ลมหายใจของเธอขาดเป็นช่วงๆ เงาโคมไฟถนนยืดยาวน่ากลัว เมืองชายฝั่งเงียบสงัดเหมือนหลับไหล นภารู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เธอหันมองหลังเห็นเงาดำเคลื่อนไหว พัดยังคงตามมาไม่หยุดยั้ง นภาเลี้ยวเข้าซอยเล็กแคบๆ กลิ่นขยะเปียกชื้นลอยคละคลุ้ง ถังขยะล้มเกลื่อนขวางทางเดิน เท้าเธอเหยียบอะไรนิ่มๆลื่นๆ นภารู้สึกถึงความสกปรกที่ฝ่าเท้า เสียงสุนัขเห่าดังจากไกลๆ เธอซ่อนตัวหลังกำแพงเก่าๆ ผนังปูนเย็นชื้นสัมผัสผิวเธอ นภารู้สึกถึงความหวังริบหรี่ เสียงฝีเท้าของพัดหยุดลงกระทันหัน นภาแทบหยุดหายใจด้วยความกลัว เธอได้ยินเขาเรียกชื่อเธอ น้ำเสียงของพัดเย็นเยียบและนิ่ง นภารู้สึกเหมือนถูกตามล่าด้วยสัตว์ร้าย เงาในซอยเคลื่อนไหวอีกครั้ง นภาเห็นแสงไฟฉายส่องวูบวาบ ใจของเธอเต้นแรงจนแทบแตก เธอคลานไปตามพื้นเปียกชื้น กลิ่นน้ำเน่าเสียลอยเข้าจมูก นภารู้สึกถึงความสกปรกที่เลอะตัว เธอพบประตูไม้เก่าๆผุพัง นภาดึงประตูด้วยมือที่สั่นเทา ประตูดังเอียดเผยห้องมืดมิด กลิ่นอับชื้นโชยออกจากภายใน นภาก้าวเข้าไปด้วยความระมัดระวัง พื้นไม้เก่าส่งเสียงดังทุกย่างก้าว เธอปิดประตูเบาๆอย่างเงียบงัน ความมืดกลืนกินร่างของเธอ นภารู้สึกถึงความหนาวในกระดูก เสียงฝีเท้าพัดดังใกล้ประตู นภากลั้นหายใจนั่งยองๆเงียบๆ แสงไฟฉายส่องผ่านรอยแตกประตู นภารู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น พัดเคาะประตูเบาๆสองครั้ง เสียงนั้นดังก้องในความเงียบ นภารู้สึกถึงความตายที่ใกล้เข้ามา เธอสัมผัสอะไรบางอย่างในความมืด มันเป็นกล่องโลหะเย็นเฉียบ นภาเปิดกล่องด้วยมือสั่นระริก กลิ่นสนิมเก่าลอยออกมาเบาๆ ข้างในมีกระดาษและรูปถ่ายเก่า นภาใช้ไฟจากโทรศัพท์ส่องดู รูปถ่ายเผยหน้าผู้หญิงที่ไม่รู้จัก ผู้หญิงนั้นมีตาคล้ายพัด นภารู้สึกถึงความหนาวเย็นในใจ กระดาษมีข้อความเขียนด้วยลายมือ มันเขียนว่าอย่าไว้ใจเขาเลย นภารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความสับสน พัดยังคงเคาะประตูอยู่นอกนั้น เสียงเคาะดังขึ้นเรื่อยๆน่ากลัว นภายัดรูปและกระดาษลงกระเป๋า เธอมองหาทางออกจากห้องนี้ หน้าต่างเล็กๆมีแสงจันทร์ส่อง นภาไต่ขึ้นไปด้วยความยากลำบาก กรอบหน้าต่างไม้ผุแตกง่าย เธอตกลงบนพื้นหญ้าเปียกชื้น กลิ่นดินและหญ้าคลุ้งในจมูก นภารู้สึกถึงอิสรภาพชั่วครู่ แต่แล้วเสียงพัดดังมาจากไกลๆ เขาตะโกนชื่อเธอด้วยความโกรธ นภารู้สึกถึงอันตรายที่ตามมา เธอวิ่งไปตามทางลูกรังแคบ ก้อนกรวดทิ่มเท้าเจ็บแปลบอ ลมเย็นพัดผ่านใบหน้าที่เปียกเหงื่อ นภาเห็นแสงไฟจากบ้านหลังหนึ่ง บ้านนั้นดูเก่าแต่มีชีวิตชีวา กลิ่นอาหารลอยออกจากหน้าต่าง นภาเคาะประตูด้วยความสิ้นหวัง ประตูเปิดเผยหญิงชราผมขาว นภารู้สึกถึงความหวังที่กลับมา หญิงชราถามเธอด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล นภาพูดถึงพัดและมีดของเขา หญิงชราดูตกใจแต่สงบลง เธอเชิญนภาเข้ามาในบ้าน กลิ่นธูปหอมลอยอบอวลในห้อง นภารู้สึกถึงความปลอดภัยชั่วคราว หญิงชราให้เธอนั่งที่โซฟาเก่า ผ้าบนโซฟานุ่มแต่เย็นชืด นภาเล่าเรื่องราวของเธออย่างรวดเร็ว หญิงชราฟังด้วยสายตาลึกซึ้ง เธอพูดถึงพัดด้วยน้ำเสียงแปลก นภารู้สึกถึงความไม่สบายใจอีกครั้ง หญิงชราบอกว่าเธอรู้จักพัด เขาคือเด็กที่เติบโตในเมืองนี้ นภารู้สึกถึงปริศนาที่ซับซ้อนขึ้น หญิงชราพูดถึงอดีตของพัด ครอบครัวที่แตกสลายและความโกรธ นภารู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มขึ้น เธอมองไปที่รูปถ่ายในกล่อง ผู้หญิงในรูปเหมือนหญิงชรา นภารู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่น่ากลัว หญิงชราหยุดพูดและมองเธอ สายตานั้นมีความลับซ่อนอยู่ นภารู้สึกเหมือนตกอยู่ในกับดัก เธอได้ยินเสียงรถยนต์จากนอกบ้าน ไฟหน้ารถส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา นภารู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา หญิงชรายิ้มแต่ไม่พูดอะไร นภารู้สึกถึงความหนาวในกระดูกสันหลัง เธอลุกขึ้นจากโซฟาด้วยความระวัง ประตูหน้าบ้านดังเอียดเมื่อเปิด นภามองเห็นเงาคนยืนอยู่นอกนั้น ใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด นภารู้ว่าเธอต้องหนีอีกครั้ง เธอวิ่งไปที่ประตูหลังบ้าน กลิ่นไม้เก่าและความกลัวคละคลุ้ง นภารู้สึกถึงเงามืดที่ตามมา เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาอีกครั้ง เมืองชายฝั่งนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป นภารู้ว่าเธอต้องค้นหาความจริง แต่ความจริงนั้นอาจฆ่าเธอ นภาวิ่งผ่านประตูหลังบ้านด้วยความสิ้นหวัง กลิ่นไม้เก่าผสมกับความกลัวลอยคละคลุ้ง ลมยามค่ำพัดเย็นเยือกที่ผิวหน้า ถนนลูกรังขรุขระทิ่มฝ่าเท้าเจ็บแปลบอ เงาของต้นมะพร้าวยืดยาวน่าสะพรึงกลัว เสียงคลื่นทะเลดังก้องจากไกลๆ นภารู้สึกถึงลมหายใจที่ขาดช่วง เธอหันมองหลังเห็นเงาดำเคลื่อนไหว พัดยังคงตามล่าด้วยความบ้าคลั่ง นภาเลี้ยวเข้าป่าชายเลนหนาที่ยื่นออกมา กลิ่นโคลนเค็มฉุนแสบจมูกทันที รากไม้ชื้นลื่นสัมผัสเท้าเปลือย นภารู้สึกเหมือนถูกกลืนโดยความมืด เสียงนกกลางคืนร้องเจ้ยแจ้วน่าสยอง เธอสะดุดล้มลงบนพื้นโคลนเปียก โคลนเย็นชื้นเลอะตัวเธอทั้งตัว นภารู้สึกถึงความหนาวในกระดูกสันหลัง เสียงฝีเท้าของพัดดังใกล้เข้ามา นภาคลั้นหายใจซ่อนตัวหลังต้นไม้ใหญ่ เปลือกไม้ครุขระขูดผิวแขนเจ็บ เธอสัมผัสกระดาษในกระเป๋าด้วยมือสั่น รูปถ่ายและข้อความนั้นยังอยู่ นภารู้สึกถึงปริศนาที่รอการคลาย แสงจันทร์ส่องลอดใบไม้ลงมาเบาบาง นภาเห็นเงาพัดยืนนิ่งในระยะไกล มีดในมือเขาสะท้อนแสงวาววับ หัวใจของนภาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอรู้ว่าเขาจะไม่ยอมหยุด นภาคลานไปในโคลนอย่างเงียบเชียบ กลิ่นน้ำเค็มและใบไม้เน่าคลุ้งจมูก เธอพบกระท่อมร้างกลางป่าชายเลน หลังคากระท่อมผุพังมีรอยรั่วใหญ่ นภาก้าวเข้าไปด้วยความระมัดระวัง พื้นไม้เก่าส่งเสียงดังเอียดน่ากลัว กลิ่นอับชื้นและเชื้อราลอยฟุ้ง นภารู้สึกถึงกับดักที่รออยู่ เธอมองหาที่ซ่อนในความมืด โต๊ะไม้เก่าเต็มไปด้วยฝุ่นหนา นภาเห็นกล่องโลหะอีกกล่องหนึ่ง มันซ่อนอยู่ในมุมมืดของกระท่อม นภาเปิดกล่องด้วยมือที่สั่นเทา กลิ่นสนิมเก่าลอยออกมาเบาๆ ข้างในมีจดหมายและเครื่องประดับเก่า นภารู้สึกถึงความลับที่ลึกซึ้งขึ้น จดหมายเขียนด้วยลายมือที่คุ้นตา มันพูดถึงผู้หญิงที่หายตัวไป นภารู้สึกถึงความหนาวเย็นในใจ เครื่องประดับนั้นเป็นสร้อยคอเงิน มันเหมือนของที่หญิงชราใส่ นภารู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่น่าสะพรึง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าดังใกล้กระท่อม นภายัดจดหมายและสร้อยลงกระเป๋า หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความกลัว ประตูกระท่อมดังเอียดเมื่อถูกผลัก นภารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนลง พัดยืนอยู่ที่ประตูด้วยรอยยิ้ม ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง นภารู้สึกถึงความตายที่ใกล้เข้ามา เธอถอยหลังจนชนกำแพงไม้ผุ พัดเดินเข้ามาด้วยฝีเท้าช้าๆ มีดในมือเขาสะท้อนแสงจันทร์ นภารู้สึกถึงความสิ้นหวังที่ถาโถม เธอตะโกนถามเขาว่าทำไมถึงทำ พัดหยุดเดินและหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นเยียบและน่าสยอง เขาพูดว่าเธอรู้มากเกินไป นภารู้สึกถึงปริศนาที่เริ่มคลายออก เธอถามถึงผู้หญิงในรูปถ่าย พัดชะงักไปด้วยความตกใจเล็กน้อย นภารู้สึกถึงโอกาสที่อาจมี เธอคว้าเก้าอี้ไม้เก่าขว้างเขา เก้าอี้แตกกระจายเมื่อชนร่างพัด นภาใช้โอกาสนั้นวิ่งออกจากกระท่อม โคลนลื่นถลายเกาะขาของเธอ กลิ่นน้ำเค็มและความกลัวผสมกัน นภารู้สึกถึงลมหายใจที่ร้อนเผา เธอวิ่งผ่านป่าชายเลนด้วยความบ้าคลั่ง กิ่งไม้ขูดแขนจนเลือดซึมออก นภาได้ยินเสียงพัดตะโกนตามหลัง เขาสาบานว่าจะตามหาเธอให้เจอ นภารู้สึกถึงความมืดที่กลืนกิน เธอสะดุดรากไม้ล้มลงอีกครั้ง โคลนเปรอะใบหน้าและผมของเธอ นภารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ร่างกาย แต่ความกลัวผลักดันให้เธอลุกขึ้น นภาเห็นแสงไฟจากท่าเรือเล็กๆ กลิ่นน้ำมันเครื่องและปลาเค็มลอยมา เธอวิ่งไปยังท่าเรือด้วยความหวัง เรือประมงเก่าๆจอดเรียงรายเงียบๆ นภารู้สึกถึงโอกาสในการรอดชีวิต เธอซ่อนตัวหลังถังน้ำมันเก่า กลิ่นน้ำมันฉุนแสบจมูกของเธอ นภาได้ยินเสียงฝีเท้าของพัด เขาค้นหาเธอด้วยความโกรธเกรี้ยว นภารู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศ เธอเห็นชายแปลกหน้าบนท่าเรือ เขาสูบบุหรี่และมองออกไปทะเล นภารู้สึกถึงความหวังที่ริบหรี่ เธอตัดสินใจวิ่งไปหาชายคนนั้น นภาร้องขอความช่วยเหลือด้วยเสียงสั่น ชายคนนั้นหันมามองด้วยความประหลาดใจ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น นภารู้สึกถึงความไม่แน่นอนในใจ เขาถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น นภาเล่าเรื่องพัดด้วยความรวดเร็ว ชายคนนั้นฟังด้วยสายตาว่างเปล่า นภารู้สึกถึงความหนาวเย็นในน้ำเสียง เขาพูดว่าเมืองนี้เต็มไปด้วยความลับ นภารู้สึกถึงปริศนาที่หนักขึ้น ชายคนนั้นชี้ไปที่เรือลำหนึ่ง เขาบอกว่าเธอสามารถซ่อนที่นั่น นภารู้สึกถึงกับดักที่อาจรออยู่ แต่เธอไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นภาก้าวขึ้นเรือด้วยขาที่สั่น กลิ่นปลาเน่าและน้ำทะเลคลุ้งจมูก พื้นเรือลื่นและเย็นเมื่อสัมผัส นภารู้สึกถึงความกลัวที่ครอบงำ เธอซ่อนตัวในห้องใต้ท้องเรือ ความมืดและกลิ่นอับชื้นกลืนกินเธอ นภาได้ยินเสียงฝีเท้าบนท่าเรือ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอสัมผัสสร้อยคอในกระเป๋า นภารู้สึกถึงความลับที่ต้องคลาย แต่เงามืดของพัดใกล้เข้ามา นภานั่งตัวสั่นในห้องใต้ท้องเรือ กลิ่นปลาเน่าและน้ำมันเครื่องคลุ้งจมูก พื้นไม้เปียกชื้นเย็นเยือกที่ผิว เสียงคลื่นกระทบตัวเรือดังก้อง นภารู้สึกถึงความมืดที่บีบรัด สร้อยคอในกระเป๋าหนักอึ้งในมือ จดหมายเก่าจากกล่องยังอยู่ในใจ นภารู้สึกถึงปริศนาที่รอการคลาย เสียงฝีเท้าบนท่าเรือดังใกล้เข้ามา นภากลั้นหายใจจนปอดแทบแตก เงาดำเคลื่อนผ่านช่องแสงเล็กๆ กลิ่นบุหรี่ลอยเข้ามาผสมความกลัว นภารู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา เรือโยกเล็กน้อยเมื่อมีคนก้าวขึ้น ไม้พื้นดังเอียดภายใต้น้ำหนักไม้ นภารู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เธอคลำหาทางออกในความมืด มือสัมผัสเชือกเก่าเปียกชื้น นภาดึงเชือกหวังหาทางหนี เชือกขาดส่งเสียงดังในความเงียบ นภารู้สึกถึงความผิดพลาดครั้งใหญ่ เสียงฝีเท้าบนเรือหยุดลงกระทันหัน นภารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน มีคนตะโกนชื่อเธอจากด้านบน น้ำเสียงนั้นไม่ใช่ของพัด นภารู้สึกถึงความสับสนที่ถาโถม เธอเงยหน้าขึ้นมองผ่านช่องไม้ ชายแปลกหน้าจากท่าเรือยืนอยู่ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยแผล นภารู้สึกถึงความหวังที่ริบหรี่ เขาพูดว่าเขารู้ว่าเธออยู่ที่นี่ นภารู้สึกถึงกับดักที่อาจรออยู่ แต่ชายคนนั้นโยนบันไดเชือกลงมา นภาก้าวขึ้นด้วยขาที่สั่นเทา กลิ่นน้ำทะเลเค็มจัดแสบจมูก ดาดฟ้าเรือลื่นและเย็นเมื่อสัมผัส ชายคนนั้นมองเธอด้วยสายตาลึกซึ้ง เขาบอกว่าเขาชื่อตั้มและรู้เรื่อง นภารู้สึกถึงความลับที่กำลังเปิดเผย ตั้มพูดถึงพัดและอดีตอันมืดมิด นภารู้สึกถึงความหนาวในกระดูก เขาบอกว่าเมืองนี้มีเรื่องราวน่าสะพรึง นภามองไปที่สร้อยคอในมือ ตั้มชะงักเมื่อเห็นเครื่องประดับนั้น สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด นภารู้สึกถึงปริศนาที่ลึกซึ้งขึ้น ตั้มพูดถึงผู้หญิงที่หายตัวไป เธอชื่อลินดาและเคยเป็นคู่รัก นภารู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่น่าสยอง สร้อยคอนี้เคยเป็นของลินดา นภามองตั้มด้วยความตกตะลึง เขาบอกว่าพัดคือคนสุดท้ายที่เห็น นภารู้สึกถึงความจริงที่พังทลาย พัดเคยรักลินดาก่อนเธอหายไป นภารู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มขึ้น ตั้มพูดถึงข่าวลือในเมืองนี้ ลินดาหายตัวหลังจากแต่งงานกับพัด นภารู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น เธอถามตั้มว่าเขารู้ได้อย่างไร ตั้มชี้ไปที่รอยแผลบนหน้า พัดทำร้ายเขาเมื่อเขาถามถึงลินดา นภารู้สึกถึงความโกรธและความกลัว เธอมองไปรอบท่าเรือที่เงียบสงัด แสงจันทร์ส่องน้ำทะเลเป็นประกาย กลิ่นเกลือและความตายลอยคละคลุ้ง นภารู้สึกถึงเงามืดที่ตามมา ตั้มบอกให้เธอหนีไปจากเมืองนี้ แต่แล้วเสียงเครื่องยนต์ดังจากไกลๆ นภารู้สึกถึงอันตรายที่กลับมา ไฟหน้ารถส่องผ่านความมืดเข้ามา ตั้มผลักนภาให้ซ่อนหลังถังน้ำมัน กลิ่นน้ำมันฉุนแสบจมูกของเธอ นภารู้สึกถึงลมหายใจที่ร้อนเผา รถจอดลงและประตูเปิดดังเอียด นภาเห็นหญิงชราจากบ้านเมื่อคืน เธอเดินมาพร้อมกับพัดที่ยิ้มเย็น นภารู้สึกถึงการทรยศที่ลึกซึ้ง หญิงชราพูดถึงนภาด้วยน้ำเสียงนิ่ง เธอบอกพัดว่าเธอรู้ที่ซ่อน นภารู้สึกเหมือนโลกพังทลายลง หญิงชราคือแม่ของลินดาที่หายไป นภารู้สึกถึงปริศนาที่คลายออกมา พัดและหญิงชราทำงานร่วมกัน นภารู้สึกถึงความตายที่ใกล้เข้ามา ตั้มกระซิบให้เธอวิ่งเมื่อเขาส่งสัญญาณ นภารู้สึกถึงความหวังที่จางลง ตั้มลุกขึ้นตะโกนเรียกความสนใจ พัดหันไปด้วยสายตาเต็มไปด้วยโทสะ นภาใช้โอกาสนั้นวิ่งออกจากท่าเรือ พื้นลูกรังขรุขระทิ่มเท้าเจ็บแปลบอ กลิ่นโคลนและน้ำเค็มตามติดเธอ นภารู้สึกถึงความกลัวที่ครอบงำ เธอวิ่งเข้าป่าชายเลนอีกครั้ง รากไม้ชื้นลื่นขูดผิวของเธอ นภาได้ยินเสียงตะโกนของพัด เขาตามมาด้วยความบ้าคลั่งที่เพิ่มขึ้น นภารู้สึกถึงความสิ้นหวังที่ถาโถม เธอสะดุดล้มลงในโคลนเปียกชื้น โคลนเย็นจัดเลอะใบหน้าและผม นภารู้สึกถึงร่างกายที่อ่อนล้า แต่เธอสัมผัสอะไรบางอย่างในโคลน มันเป็นมีดเล่มเล็กที่คมกริบ นภารู้สึกถึงพลังที่กลับมา เธอกำมีดแน่นด้วยมือที่สั่น แสงจันทร์สะท้อนใบมีดวาวับ นภารู้สึกถึงโอกาสในการต่อสู้ เสียงฝีเท้าของพัดดังใกล้เข้ามา นภาลุกขึ้นยืนด้วยความมุ่งมั่น เธอซ่อนตัวหลังต้นไม้ใหญ่รอเขา กลิ่นเหงื่อและความกลัวผสมกัน นภารู้สึกถึงลมหายใจที่ร้อนรน พัดปรากฏตัวในแสงจันทร์สลัว มีดในมือเขายังคงเปล่งประกาย นภารู้สึกถึงความตึงเครียดในอากาศ เธอก้าวออกมาจากเงามืด พัดชะงักเมื่อเห็นมีดในมือเธอ นภารู้สึกถึงพลังที่พลุ่งพล่าน เธอตะโกนถามเขาถึงลินดา พัดยิ้มเย็นชาและก้าวเข้ามา นภารู้สึกถึงอันตรายที่เพิ่มขึ้น แต่แล้วเสียงไซเรนดังจากไกลๆ นภารู้สึกถึงความหวังที่พุ่งขึ้น ไฟกระพริบสีแดงส่องผ่านป่าชายเลน พัดหันไปมองด้วยความตื่นตระหนก นภาใช้โอกาสนั้นวิ่งหนีอีกครั้ง โคลนและกิ่งไม้ขัดขวางทุกย่างก้าว นภารู้สึกถึงอิสรภาพที่ใกล้เข้ามา แต่เงาของพัดยังคงตามติด นภารู้ว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบ